สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปจับฉลาก ICHIBANKUJI กันดีกว่านะครับ ซึ่งฉลากในวันนี้นะครับจะมาจากอนิเมะเรื่อง Tokyo Revengers นั่นเองครับ แล้วนี่ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ที่อนิเมะเรื่องนี้มีฟิกเกอร์ของ Masterlise ออกมาให้ได้เก็บสะสมครับ และฟิกเกอร์ในวันนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันของแก๊งเทนจิกุนั่นเองครับ มีฟิกเกอร์ที่น่าสนใจหลาย ๆ ตัวเลยครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูล line up กันดีกว่าครับ ฉลากในครั้งนี้นะครับ1ล็อตจะมีทั้งหมด 70 ใบราคาใบละ 770 เยนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่ารางวัลใหญ่ฟิกเกอร์จะมีฟิกเกอร์ของใครบ้างครับ รางวัล A นะครับจะเป็นฟิกเกอร์ของไมกี้ครับ ใน 1ล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล B ครับเป็นฟิกเกอร์ของคุโรกาวะอิซานะนะครับ ใน 1ล็อตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล C ครับเป็นฟิกเกอร์ของไฮทานิรันนะครับ ใน 1ล็อตก็จะมีทั้งหมด 2 รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล D ครับเป็นฟิกเกอร์ของไฮทานิรินโดนะครับ ใน 1ล็อตจะมีแค่ 1 รางวัลเท่านั้นเองครับ ต่อมานะครับรางวัล E ครับเป็นรางวัล stand อะคริลิกนะครับมีทั้งหมด 9 แบบครับ ไม่สามารถเลือกลายได้นะครับ แล้วก็ใน 1ล็อตเนี่ยจะมี 18 รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล F ครับเป็นเซตแฟ้มกับสติกเกอร์นะครับมีทั้งหมด 6 แบบเลือกลายได้ครับ แล้วใน 1ล็อตเนี่ยก็จะมี 25 รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล G ครับเป็นรางวัลพวงกุญแจอะคริลิกนะครับใน 1ล็อตจะมีทั้งหมด 10 แบบเลือกลายไม่ได้นะครับ ใน 1ล็อตจะมี 20 รางวัลครับ แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับรางวัล last one ครับเป็นฟิกเกอร์ของคุโรคาวะอิซานะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันที่เอาแขนลงนะครับ แล้วก็หน้านี่จะดูแบบนิ่งขรึมนะครับ คนที่จับฉลากใบสุดท้ายก็จะได้รางวัลนี้ไปครับ และนี่ก็คือข้อมูลของรางวัลทั้งหมด 70 ใบในวันนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้นะครับรางวัลที่ผมอยากจะได้นะครับ นั่นก็คือฟิกเกอร์ของคุโรคาวะอิซานะนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัล B หรือ last one ก็ได้นะครับ ก็คิดว่าจะจับจนกว่าจะได้รางวัลของอิซานะนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบไปจับฉลากกันดีกว่าครับ ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
うん。全部もらっていいですか？あと何枚ですか？
13枚。
はい、全部ください。
はい。
กลับมาแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับการจับฉลากของผมในวันนี้ครับต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าไปเจอร้านที่เหลือดีมากๆครับเหลืออีกแค่13ใบเท่านั้นเองครับแต่ยังมีฟิกเกอร์รางวัล C กับ D นะครับเป็นฟิกเกอร์ของพี่น้องไฮทานิเหลืออยู่ครับแถมยังได้รางวัล last one นะครับฟิกเกอร์ของอิซานะมาอีกครับต้องบอกเลยว่าฟิกเกอร์3ตัวนี้นี่แพงมากๆนะครับเพราะว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยราคาประมาณ 20,000 กว่าเยนเลยครับแต่ผมได้มาจากการจับฉลากแค่13ครั้ง10,000 เยนเท่านั้นเองครับโชคดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังได้ฟิกเกอร์ที่ผมอยากจะได้ด้วยครับแถมรางวัลเล็กๆที่เหลือนะครับยังเหลือ stand อะคริลิกเยอะมากกว่ารางวัลอื่นๆอีกครับต้องบอกเลยว่าวันนี้พอใจมากๆเลยครับวันนี้ได้ของรางวัลมาเยอะเลยครับทุกคนถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าผมได้อะไรมาบ้างแล้วฟิกเกอร์แต่ละตัวจะมีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล G ดีกว่านะครับเป็นรางวัลพวงกุญแจอะคริลิกครับผมได้มาทั้งหมด2รางวัลครับ line up ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับรางวัลที่ผมอยากจะได้มากที่สุดก็คือของจิฟุยุนั่นเองครับไปลุ้นกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้ลายอะไรครับ มาครับทุกคนซองแรกครับ1 2 3ชึบ โอ้ได้ออกมาเป็นไมกี้กับชินอิจิโร่ครับคู่พี่น้องซาโนะครับอันนี้จริงๆก็เป็นอีกลายหนึ่งที่อยากได้นะครับ เพราะว่าความหมายดีมากๆเลยครับสำหรับพวงกุญแจลายนี้ครับ กำลังซ่อมมอเตอร์ไซค์กันอยู่นะครับ น่ารักมากๆเลยครับสำหรับพี่น้องสองคนนี้นะครับ แล้ว stand อะคริลิกนี่ค่อนข้างหนาเลยครับน่าจะสามารถตั้งได้แบบว่าไม่ต้องห้อยพวงกุญแจก็สามารถตั้งโชว์ได้นะครับ อ๋อแล้วข้างในเขาก็ให้โซ่มาอันหนึ่งด้วยครับทุกคนจะลอยเป็นพวงกุญแจหรือว่าตั้งโชว์เป็น stand อะคริลิกแบบนี้ก็ได้ครับแล้วนี่ก็คือลายแรกครับ มาลุ้นลายที่2กันดีกว่าครับ1 2 3ชึบ โอ้ ออกมาเป็นไมกี้นะครับกับเครื่องรางของบาจิครับ วันนี้ผมดวงคู่กับไมกี้มากๆเลยนะครับเพราะได้อะคริลิกของไมกี้มาถึง2อันเลยครับทุกคน สวยมากๆเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล G ทั้งหมดที่ผมได้มา2ลายในวันนี้ครับ ต่อมานะครับรางวัล F ครับเป็นเซตแฟ้มกับสติกเกอร์นะครับผมได้มา4รางวัลครับแต่ได้มาแค่3ลายเท่านั้นเองครับ ลายแรกนะครับจะเป็นจิฟุยุกับทาเคมิจินะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขียนว่า Tokyo Revengers นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ครับของจิฟุยุกับทาเคมิจิครับ ลายที่2นะครับเป็นโดราเคนกับไมกี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นหน้าแต่ไมกี้แน่นอนครับ ข้างหลังก็เขียนว่า Tokyo Revengers เหมือนอันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ของโดราเคนกับไมกี้ครับ แล้วก็อันที่3นะครับเป็นลายของคาคุจังครับ สวยมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นแฟ้มใสครับ ถ้าใส่เอกสารน่าจะมองเห็นด้านในครับ ด้านหลังก็เป็นหน้าของคาคุจังนะครับ แล้วก็มีเขียนคำว่า Tokyo Revengers ตรงนี้ครับ ส่วนสติกเกอร์นะครับก็เป็นของคาคุจังครับ ต่อมานะครับรางวัล E ครับเป็นรางวัล stand อะคริลิกขนาดเล็กนะครับ ผมได้มาทั้งหมด 5 รางวัลครับ และอัพก็จะมีทั้งหมด 9 ตัวละครตามที่เห็นนี้เลยครับ แน่นอนครับว่าลายที่ผมอยากจะได้นะครับ ก็คือจิฟุยุครับ แล้วก็เอาอิซานะแล้วกันนะครับ ไปลุ้นกันดีกว่าครับ มาครับอันแรกครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ย ออกมาอันแรกก็ได้ของจิฟุยุเลยครับทุกคน อันที่อยากได้ครับ โชคดีมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นเยอะแล้วครับตอนนี้ ขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าลายสวยดีครับ นี่ครับลองดูหน้าไกลๆครับ มาแล้วครับ อันแรกจิฟุยุครับ ไปลุ้นอันต่อไปกันดีกว่าครับ ลายที่2ครับ ขอแค่ไม่ซ้ำแล้วกันนะครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ ออกมาเป็นดอราเค็งครับ นี่ครับ ก็อันไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าสวยดีครับ ไปลุ้นอันต่อไปกันดีกว่าครับ อันที่3ครับหวังว่าจะยังไม่ซ้ำนะครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ ออกมาเป็นไฮทานิรินโดครับ แก๊งเทงจิกุคนแรกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นอันต่อไปกันดีกว่าครับ มาครับอันที่4ครับทุกคน 1 2 3 ชึบ โอ้ ออกมาเป็นไมกี้ครับ ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ได้มา4ลายยังไม่ซ้ำเลยครับ สวยมากๆเลยนะครับสำหรับไมกี้อันนี้ครับ เหลืออีกอันนึงอันสุดท้ายครับ อิสนะผมยังไม่ออกมาเลยครับ ไปลุ้นกันดีกว่าครับทุกคน ขอไม่ซ้ำหรือไม่ก็อิสนะแล้วกันนะครับ มาครับ 1 2 3 ชึบ ไม่ใช่นะครับ ออกมาเป็นมิตสึยะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบครับ แล้วนี่ก็คือ stand อะคริลิกทั้งหมด 5 ตัวละครที่ผมได้มาในวันนี้ครับ ต่อมาเรามาดูรางวัล figure กันบ้างดีกว่านะครับ รางวัล C ครับเป็นไฮทานิรันนะครับ แล้วก็รางวัล D เป็นไฮทานิรินโดนะครับ ผมได้มาทั้ง 2 พี่น้องเลยครับ แต่ว่าขอยังไม่แกะแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอาจจะเอาไปขายครับ ตอนนี้ตู้เต็มมากๆเลยนะครับ แกะมาก็ไม่มีที่วางครับ ก็ขอเก็บแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกล่องภายนอกกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีลักษณะประมาณไหนครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล C นะครับของรันครับ ต้องบอกว่ากล่องสวยมากๆเลยนะครับ ครั้งนี้กล่องเป็นสีดำครับ แล้วด้านหลังโอ้โห เทงจิกุครบ 3 คนเลยครับ นี่ครับ เก็บทั้งกล่องก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสวยจริงๆครับ นี่ก็คือรางวัล C ครับ ต่อมานะครับรางวัล D ครับเป็นไฮทานิรินโดครับ ก็จะกล่องคล้ายๆกับของรันนะครับ นี่ครับ สวยไม่แพ้กันเลยครับ มีใครอยากได้ฟิกเกอร์ 2 ตัวนี้บ้างไหมครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล D ครับ ต่อมานะครับรางวัลสุดท้ายครับรางวัล last one ครับเป็นฟิกเกอร์ของคุโรคาวะอิซานะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากได้รางวัล B เหมือนกันนะครับ แต่ว่า last one ก็ได้ครับ ทุกคนชอบรางวัลไหนมากกว่ากันครับ ระหว่างรางวัล B กับ last one ครับ จริงๆผมได้ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่ารางวัล last one ราคาจะแพงกว่าครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมอยากจะได้นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ แกะออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ทุกคนก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เท่ไหมครับ บอกเลยว่าคุณภาพดีมากๆนะครับสำหรับฟิกเกอร์ของ Masterlise ครับ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ทำรายละเอียดออกมาได้ดีมากครับ แล้วก็ไม่มีฐานก็สามารถตั้งได้นะครับ แต่เขาก็ให้ตัวที่ยึดกับเท้าเอาไว้ครับ เพื่อให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของหน้าใกล้ ๆ กันดีกว่าครับ นี่ครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ กับรายละเอียดของสีหน้าครับ ผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนของคิ้วนะครับ ขนตาแววตานะครับ หน้าที่นิ่งเฉยนะครับ ให้ความรู้สึกที่แบบว่าโรคจิตนิดๆนะครับ ตรงกับบุคลิกนิสัยของตัวละครเลยครับ แล้วก็ทำรายละเอียดออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ทุกคน ส่วนของที่เป็นต่างหูนะครับ ก็พริ้วไหวตามสายลมเลยครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นทรงผมนะครับ ก็เหมือนกับในอนิเมะเลยครับ แบบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ รายละเอียดดีมากๆเลยนะครับสำหรับฟิกเกอร์ของ Masterlise ครับ นี่ครับ ชอบมากๆเลยนะครับ ซีรีส์ของ Tokyo Revengers อันนี้ครับ แล้วก็เรามาดูส่วนของเสื้อกันบ้างดีกว่านะครับ ข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดสีดำนะครับ พร้อมกับเสื้อคลุมข้างนอกสีแดงครับ ของแก๊งเทนจิกุนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมากๆเลยครับทุกคน แล้วดูรายละเอียดส่วนที่เขียนบนเสื้อนี้สิครับ สีดำตัดกับสีแดงนี่คือสุดๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยครับ แล้วมือที่เป็นเวอร์ชัน last one ก็จะไม่ได้ชี้ไปข้างหน้านะครับ แต่ว่าจะกำอยู่ข้างๆครับ ก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนที่เป็นกางเกงก็จะเป็นกางเกงสีแดงลงมาถึงข้างล่างเลยครับ ขายาวนะครับ และวันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ สีออกครีมๆนะครับ เป็นแบบ gloss ด้วยครับ ไม่ใช่เป็นสีด้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของรองเท้าด้านล่างนะครับ เหมือนตรงนี้เขาโอ้ น่าเสียดายนะครับ มีรอยตรงนี้นิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรครับ มันอยู่ข้างในมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับสำหรับฟิกเกอร์ของอิซานะตัวนี้ครับ เท่แล้วก็ให้อารมณ์ความรู้สึกแบบในหนังเลยครับ ในอนิเมะครับ เท่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบนึงแล้วกันนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็เท่นะครับ อาจจะเป็นด้วยลายของเสื้อคลุมด้วยครับ หันหลังแบบนี้ยังเท่เลยครับทุกคน แต่เวลาตั้งก็คงจะตั้งแบบว่าหันหน้ามานะครับ นี่ครับ มีใครชอบฟิกเกอร์ตัวนี้บ้างไหมครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล last one ครับของคุโรคาวะอิซานะครับ ความสูงของฟิกเกอร์นะครับ วัดจากฐานขึ้นมานะครับ จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 23 เซนติเมตรครับ แล้วนี่ก็คือรางวัลทั้งหมดที่ผมได้มาจากการจับฉลาก 13 ครั้งในวันนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นกันบ้าง อยากจะได้ฟิกเกอร์ตัวไหนหรือว่าชอบของอะไรเนี่ย ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยชอบทุกๆรางวัลเลยครับ เพราะว่าสวยแล้วก็ทำรายละเอียดออกมาได้ดีมากๆเลยครับ ถ้าสมมติว่าเข้าไทยเนี่ย ใครที่เป็นแฟนคลับของ Tokyo Revengers ก็อย่าลืมไปจับฉลากแล้วก็เก็บสะสมกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ดูผมจับฉลาก ICHIBANKUJI รีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆนะครับ หรือว่าเปิดการ์ด One Piece เนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะเอาคลิปแบบนี้มาให้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย